มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่ 16 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 20 ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับอัครสาวกทั้ง11คนว่า ท่านทั้งหลาย จงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อ และรับศีลล้างบาปก็จะรอดพ้น ผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ ผู้ที่เชื่อ จะทำอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเรา จะพูดภาษาใหม่ๆได้ จะจับงูได้ และ ถ้าดื่มยาพิษ ก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย เมื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์ ให้ประทับณเบื้องขวา บรรดาศิษย์ก็แยกย้ายกันออกไปเทศนาสั่งสอนทั่วทุกแห่งหน องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงทำงานร่วมกับเขา และทรงรับรองคำสั่งสอน โดยอัศจรรย์ที่ติดตามมา ท่านทั้งหลาย จงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาปก็จะรอดพ้น ผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ ผู้ที่เชื่อจะทำอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเราจะพูดภาษาใหม่ๆได้จะจับงูได้ และถ้าดื่มยาพิษก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย คุณผู้ฟังครับวันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาอัครสาวกให้ออกไปทั่วโลก ไปประกาศข่าวดี ให้มนุษย์ทั้งปวงได้ทราบ ว่าพระองค์ได้รับโทษทัณฑ์ความผิดบาป แทนมนุษยชาติแล้ว และคนทั้งปวงที่เชื่อในพระองค์จะได้รับการอภัยโทษบาป และดำรงชีวิตอยู่กับพระเจ้าตลอดนิรันดร ทุกวันนี้คริสตชนผู้เชื่อ ผู้เป็นบรรดาอัครสาวกของพระเยซูเจ้าในทุกส่วนของโลก ก็ประกาศข่าวดีแก่ผู้ที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง เรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้า สิ่งที่เป็นพลังอันผลักดันชักนำ ไม่ว่าจะเป็นมิชชันนารี ไม่ว่าจะเป็นประกาศก ให้บุคคลเหล่านี้ไปประกาศข่าวดีทั่วโลก และตั้งพระศาสนจักรขึ้น คือความเชื่อ ความเชื่ออันเกิดจากการที่พระเยซูเจ้าทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ทรงฟื้นคืนชีพ และวันนี้พระเยซูเจ้าก็ได้ให้คำมั่นสัญญา ตรัสให้คำมั่นสัญญาแก่เราแก่คริสตชนผู้เชื่อว่า ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาป ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาปก็จะรอดพ้น คุณผู้ฟังครับสิ่งที่ช่วยให้เรารอดนั้น ไม่ใช่อยู่ที่การรับศีลล้างบาป หากแต่อยู่ที่เราว่าจะเป็นคริสตชนผู้เชื่อ ยอมรับเอาความเชื่อ เนื่องจากคำตอบของพระเยซูเจ้า ที่ให้ไว้แก่โจรบนกางเขน ซึ่งตายพร้อมกับพระเยซูเจ้า ทำให้เราได้ทราบว่าเป็นไปได้ที่จะรอดแม้ยังไม่ได้รับศีลล้างบาป พิธีรับศีลล้างบาปโดยไม่มีความเชื่อไม่ได้ทำให้เราขึ้นสวรรค์โดยอัตโนมัติ โดยทันทีทันใด ส่วนผู้ที่ไม่ยอมเชื่อวันนี้พระเยซูเจ้าได้ตรัสย้ำเป็นพิเศษว่า จะถูกตัดสินลงโทษ คุณผู้ฟังครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าเราจะได้รับศีลล้างบาปหรือไม่ก็ตาม หากเราเป็นคริสตชนผู้เชื่อ ผู้ที่ยอมรับเอาความเชื่อ ผู้ที่ยอมรับพระวาจาของพระเจ้า มาใช้มาประกอบการดำรงชีพ ดำรงชีวิต พระเยซูเจ้าทรงให้คำมั่นสัญญาว่า ผู้ที่เชื่อจะทำการอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คุณผู้ฟังครับมีหลายครั้ง หลายครั้งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรง พระเมตตายื่นพระหัตถ์มากระทำการอัศจรรย์ปกป้องประชากรของพระองค์ บางครั้งทรงให้พวกเขามีฤทธิ์อำนาจพิเศษ อย่างเช่นท่านนักบุญเปาโลสามารถจับงูโดยไม่มีอันตราย บรรดาอัครสาวกรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย นั่นเป็นคำมั่นสัญญาที่พระเยซูเจ้าทรงตรัสไว้ ผู้ที่เชื่อจะทำการอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเราจะพูดภาษาใหม่ๆได้ จะจับงูได้ และถ้าดื่มยาพิษก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย บางครั้งพระองค์ทรงให้เรามีฤทธิ์อำนาจพิเศษเพราะเราคือคริสตชนผู้เชื่อ แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราควรที่จะทดสอบพระองค์ โดยพาตัวเราไปสู่อันตรายนะครับ วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ตรัสแล้ว ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ประทับเบื้องขวา บรรดาศิษย์ก็แยกย้ายกันออกไปเทศสอนทั่วทุกแห่ง ทั่วโลก เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระกายของพระองค์ ละจากบรรดาอัครสาวก คุณผู้ฟังครับการที่พระเยซูเจ้าประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้านั่นหมายความว่าพระองค์ทรงกระทำกิจการของพระองค์สำเร็จแล้ว จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ เน้นถึงกิจการของพระเยซูคริสต์เจ้า เช่นเดียวกับการเป็นผู้รับใช้ นั่นก็คือชีวิตและคำสอนของพระองค์ พลิกโลก โลกมองว่าอำนาจคือหนทางที่จะควบคุมคนอื่นๆได้ แต่พระเยซูเจ้าผู้ทรงมีฤทธานุภาพ ทั้งบนผืนแผ่นดินและฟ้าสวรรค์ หากแต่พระองค์ทรงเลือกที่จะปรนนิบัติรับใช้ผู้อื่น ทรงอุ้มเด็กๆไว้ในอ้อมพระหัตถ์ ทรงรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย ทรงล้างเท้าให้บรรดาอัครสาวก และทรงสิ้นพระชน ตาย แทนความผิดบาปของโลก เพราะฉะนั้นการติดตามพระเยซูเจ้าจึงหมายถึงการปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นในฐานะคริสตชนผู้เชื่อ เราได้รับการทรงเรียกเป็นผู้รับใช้พระคริสต์เจ้า พระองค์ทรงรับใช้อย่างไร เรา ก็รับใช้อย่างนั้น ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่าน คุ้มครองและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ